โฆษณา ร้าน TNT Shop บริการเติม Robux rate 6 และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
โอเค สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Mania นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าซาสึเกะตัวนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวให้ดูโมเดลกันหน่อยนะครับผม และก็คือรหัสน้องฟรีไฟแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ครั้งนี้น้องฝากช่อง YouTube มาให้ด้วยนะครับ น้องๆก็สามารถไปกดติดตามหรือกดเข้าไปดูคลิปน้องเขาได้นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวพี่ก็จะแปะให้นะครับผมอ่ะโอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่าซาสึเกะตัวนี้นะครับเป็นระดับ mythic นะครับต้อง EVO ทำนั่นเองนะครับผมวิธีทำเนี่ยก็ให้หาเจ้าซาสึเกะตัวสีเขียวๆนะครับในระดับ uncommon นะครับก็หาจากตู้เพชรนะครับ หามานะครับเสร็จแล้วก็มาทำการ EVO นะครับซึ่งในรหัสน้องเขาไม่มีนั่นเองนะครับซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะ วัตถุดิบนะครับก็จะมีมาดาระซากุระ อิทาจิซาสึเกะนะครับแล้วก็ตัว วัตถุดิบนะครับแล้วก็นารุโตะคาคาชิแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็อิทาจิแล้วก็เนตครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ ต้องบอกก่อนว่า มันไม่ได้เก่งและไม่ค่อยอยากให้ทำสักเท่าไหร่นะครับ ใช้เงินอีก 50,000 แล้วก็เลเวลอีก 40 นะครับของเจ้าซาสึเกะนะ ซึ่ง ลองเล่นแล้วก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะโอเคเดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าไงเปิดวัตถุดิบให้ดูนะครับว่าต้องหาด่านไหนบ้างนะครับซึ่งวัตถุดิบนะครับนี่ด่านนี้นะครับไอตัวถอดเสื้อนี่ คือด่านที่2นะครับแล้วก็เลื่อนมาไกลๆหน่อยนะครับจะอยู่ด่านนี้อีกหนึ่งด่านนะครับแล้วก็จะมีเนตรอยู่ด่านนี้ด่านหนึ่งนะครับซึ่งพี่แต่ละด่านพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ แต่หมายถึงแน่ใจชื่อนะพี่ก็เลยไม่ค่อยอยากพูดนะครับแต่ด่านเนี่ยคือแน่ใจอันนี้คือเนตรอันนี้คือวัตถุดิบตัวนี้ และอันนี้คือวัตถุดิบตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยสุ่มเอาจากตู้นะครับผมซึ่งอิทาจิที่มันเป็นใส่ชุดแสงอุตสาเนี่ย พี่ก็ไม่แน่ใจว่า มันมีไหมนะในตู้นะครับแต่ของพี่อะ ในตัวที่พี่เอามารีวิวเนี่ยพี่ก็ไม่เห็นมันมีนะแต่ทำไมมันถึงสว่างขึ้นมาอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาอ่าน skill ของเจ้าซาสึเกะกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นี่ skill นะครับผม skill แรกเนี่ย damage 100นะครับ cooldown อยู่ที่15วินะครับซึ่ง skill แรกเนี่ยเป็นพันปักษานะ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะส่วนต่อมาครับ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนการฟันดาบนะครับ damage อยู่ที่50นะครับผม skill ที่3นะครับก็จะเรียกเหมือนเจ้าซูซาโนโอะแบบไม่เต็มนะครับ damage อยู่ที่ 25 แล้วก็วินาที cooldown 15 วินะครับ ซึ่งจะเห็นนะว่า skill cooldown เขาแบบไล่ๆกันและ skill สุดท้ายนะครับก็จะเรียกซูซาโนโอะตัวใหญ่มาฟันนะครับครึ่งตัวมั้ง cooldown อยู่ที่ 35 วินะครับแล้ว damage 250 นะครับ จะบอกว่าออกมาฟันก็ไม่ได้นะออกมายิงธนูครับเราก็จะติด สถานะเผาไหม้นั่นเองนะซึ่งไม่มี buff นะครับตัวนี้มีแต่ damage ล้วนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นแบบรีวิวตรงทดลองก่อนนะและเดี๋ยวเราค่อยไปพาลงดันให้ดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิกซ้ายนะครับอ่ะจะเห็นนะครับว่าระยะในการฟันของเขาเนี่ย มันเร็วครับอารมณ์เหมือน หนวดขาวอะที่มันฟันเร็วๆอะเพราะดาบมันยาวอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ damage อยู่ที่68นะครับอันนี้เวล40นะ ต่อมาครับ skill 1นะครับผมนี่ ก็เป็นพันปักษาเงี้ยปุ๊บแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่567ก็แรงอยู่นะ1ฮิตนะครับมันก็พุ่ง โดนเฉพาะข้างหน้านะครับผมโอเคต่อมาครับ skill 2นะครับผม ก็จะเป็นการไล่ลำนะครับฟันโจะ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 ประมาณ3ฮิตแล้วก็จะมีอีกฮิตหนึ่งที่ปล่อยเหมือนอะไรไม่รู้อะลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็จะมีติดสถานะไฟนะครับ ซึ่ง skill เนี้ยมันเหมือนเจ้าโกคูแบ็กนั่นเองนะถ้าใครเคยเล่นโกคูแบ็กหรือโกคูโรเซ่เนี่ยก็จะรู้นะครับผม เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกหนึ่งทีนะครับ จึ๊บ มันก็จะเป็นอมตะนะช่วงนี้ damage อยู่ที่283นะครับแล้วก็จะมีติดไฟอยู่ที่58นะครับต่อมาครับผม skill 3นั่นเองนะครับผมskill 3เนี่ยก็จะเป็นเรียกซูซาโนะครึ่งตัวแล้วก็ฟันมาครับไม่ใช่บอกครึ่งตัวกระดูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ฟันนะครับซึ่งระยะในการฟันเนี่ยก็เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันว่าไกลขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็ยังคิดว่ามัน ก็แค่ตรงหน้าครับ มันไม่ได้รอบตัวแล้วเป็นวงนะเห็นไหม ก็ไกลอยู่อะก็ถ้าเป็นสุดแบบก็ประมาณเนี้ยครับไม่รู้ว่าถ้าเป็นพื้นยาวๆอาจจะเลยเลยไหมอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะต่อมาครับผม skill 4แต่ก่อนจะ skill 4ขอ skill 3ทีนึงขอดู damage อยู่ที่147นะครับแล้วมันผลักกระเด็นด้วยแฮะ โอ้กระเด็นสูงเกิน เดี๋ยวเราลอง skill 4กันหน่อยนะครับ ซึ่ง skill 4เนี่ย ต้องบอกว่า เล็งดีๆนะ ถ้าเล็งไม่ดีนี่คือ cooldown 30 กว่าวิ ไม่คุ้มเอานะครับพี่ต้องบอกก่อนนะ เวลากะก็กะดีๆนะเดี๋ยวเขาจะเรียกซูซาโนะออกมา นี่ยิงครับโป้งครับนี่แล้วก็จะระเบิดอารมณ์คือยิงแล้วก็กระจายครับซึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันล็อกได้ไหมนะส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองเนี่ยมันก็ยิงแต่ไปข้างหน้านะครับพี่ไม่เห็นมันล็อกเลย นะเดี๋ยวรอบนี้เราขอลองเล็งด้วยแบบ เมาส์ดูนะครับว่ามันจะแบบ ลงให้เราไหมนะโอเคเดี๋ยวแบบเล็งตรงนี้นะครับแต่เราจะหันหน้าไปตรงนี้นะซึ่ง ดูจากท่าทางแล้วน่าจะไม่นะฮะน่าจะตรงเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอดูนะครับโอเค cooldown นานมากนะครับสำหรับ skill 4ซึ่งมันน่าจะไว้ใช้กับแอร์เนาะแบบไม่ใช่แอร์แบบเป็นกลุ่มอะแบบออกันแล้วระเบิดตู้มอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่ะ skill 4โอเค สรุปคือตามเมาส์เราครับอ่ะและตอนที่เขายิงเนี่ยในระยะเนี่ยจะมีหนามออกมาปุ๊บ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 พอถึงจุดที่มันชนพื้นเนี่ยมันจะระเบิดอ่ะโอเคเคลียร์ประเด็นตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนั้นแหละสำหรับเจ้าซาสึเกะก็จะเห็นนะครับว่า damage มันไม่ได้หวือหวาเหมือนตัวอื่นแล้วก็อมตะของเขาเนี่ยก็แบบเป็นการอมตะที่เขาแบบฟันอ่ะฟันเนี้ยซึ่ง แล้วมันผลักศัตรูอ่ะมัน ไม่รู้ว่ามัน work ไหมแต่ในความรู้สึกตัวส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัว2ตัวก่อนหน้านี้ดูค่อนข้างโหดกว่าพอสมควรครับ ยิงตุ้มระเบิดตุ้มก็จะมีสถานะติดไฟดำด้วยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปรีวิวด่านเดิมครับโอบิโตะนั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนี่นะครับผม ซึ่ง โอ้เสียงดังมากโอเค ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า skill มันข้าม wave เนี่ยมันเหมือนจะทำไม่ได้นะ ลองสีลากดู จึ๊บ นะมันข้ามไม่ได้ครับเพราะว่ามันตีไม่ตาย พี่ว่าถ้าจะข้ามได้ก็คือเวล80อ่ะถึงน่าจะไหวนะครับ แบบตีให้มันข้าม wave หรือไม่ก็ด่านที่มันตีง่ายๆกว่านี้ครับ ข้ามได้อยู่แหละ skill 3แต่ก็ ต้องตีแรงๆอย่างที่บอกครับถ้ามันตีเคลียร์มอนตายเร็วมันก็จะดีมาก skill 2ปุ๊บปุ๊บโอเคปึ๊บ ก็แรงอยู่ครับก็แรงอยู่แรงอยู่ โอเคเริ่มตัวต่อไปครับ skill 3มารอบนี้ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมระยะมันแคบอ่ะ แล้วฟันก็ไม่ตายด้วยหลังๆยิงตู้มโอเค skill 4เนี่ยค่อนข้างแรงนะ แต่มันก็อย่างว่าครับถ้ามันยิงว่าวก็คือจบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ skill 1ขนาด damage 500ยังเบาเลยนะครับ โอเคซึ่ง AOE ของเขาเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค โห skill 2ติดพิษแรงมากนะครับ แต่ก็ไม่ตายอยู่ดี <laughs> ปุ๊บ การวนโหลดของ skill เนี่ยมันก็ เกือบจะดีนะเกือบจะดีละนะครับ ส่วนตัวนะครับ damage 100ปุ๊บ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  โอเค ฟันครับเจาะ โอเค ถ้าในเทียบในระดับ mythic นะครับที่เป็นตัวทำนะปัจจุบันน่าจะโอเค โอเคกว่าพวก ดีโอหรอมั้งนะครับดีกว่าดีโอหนวดขาวอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะดีกว่าพวกนั้นหน่อยนะครับ แต่ถ้าอุ๊ยอะไรอะ ถ้าเอาไปเทียบในกลุ่มเดียวกันที่เขามาในรอบนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเก่งนะครับ อ๋อยิงแล้วจะตามธนูไปด้วยนี่หว่าเป็นการดัน โอเค ก็ อย่างที่บอกครับแม่งไม่ค่อยน่าทำสักเท่าไหร่ skill มันแคบไปฮะ อาจจะไว้ตีบอสก็ได้อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าตีบอสคนเดียวเนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะโหดเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าซาสึเกะตัวนี้นะ ส่วนตัวก็อย่างที่บอกหาพวกนั้นหาไอ้มาดาระกับนารูโตะดีกว่า เจ๋งกว่าเยอะครับ โอเคเดี๋ยวเราลากยิงเลยนะครับ ตูมโอเคระเบิดไปละ ฟันโดนพายุครับโอเคหมุน คิวสอง จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคตอนนี้เราเป็นอมตะครับเลือดเราไม่ลด เพราะว่าเรา skill ไล่อยู่สามไล่ผลักไปปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเวลาผลักเนี่ย unit มันกระเด็นอ่ะมันหลุดด่านอ่ะเนาะ skill หนึ่ง ชื่อปรึบ damage โอ้โหโดนอีกแล้วครับ เรียก โอ้แต่ตีบอลก็ตีใช่อยู่นะ มัน โดนไม่ค่อยโดน 100% อ่ะ มันผลักอ่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อารมณ์ แบบถ้าตีผลักงี้ก็โอ้โหไม่คุ้มเลย skill 2เนี่ยน่าจะทำ damage ดีนะ ถ้าตีเดี่ยวนะครับนะลอง4สักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคยิงจู้โอ้ติดบอด ปุ๊บปาดโอ้โหไม่โดนนะครับ โอเคโอเคโอเค โอเค ฟืบ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ อึบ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 หืม โอ้โหตีไม่เข้าเลยอ่ะ เยอะ40เนี่ยเกรงใจหน่อยไอ้หนุ่ม ฟัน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  โอเคเอาไปไหนหรอ 4นะครับตุ้มไปแล้วตุ้ม คือมันลากไม่ถึงฮะ รับฟันไหมครับปุ๊บ ไม่โดนอีกนะครับก็เล็งจังหวะ skill ให้ดีๆแล้วกันนะครับอย่าใส่ตอนที่เขาเอามาตะนะฮะ ไม่งั้นเสีย skill ฟรีเลยฮะ เพราะ skill ซาสึเกะเนี่ยส่วนใหญ่แม่งฮิตเดียวฮิตสองฮิตจบแล้ว ไม่ลากยาวสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับตัวพวกนั้นนะครับ แต่อย่างว่าล่ะครับร่างนี้มันเหมือนยังไม่สุดของซาสึเกะปะ มันจะมีร่างสุดกว่านี้ปะพี่ไม่แน่ใจนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้แต่เรื่องตีนี่อันนี้ให้ที่หนึ่งเลย เร็วมากตีเร็วตีดี เลย ฟัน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  ยิงธนูไปอ๋อผลักแล้วยิงธนูหรือเปล่าโอ้ ไม่โดนเลยโอ้โหระยะไม่ถึงแค่ไปนะครับ เราเล็งเราไม่ได้เล็งไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหรอ35วิเลยนะฮะยาวๆ skill 2ครับฟันจึ๊บจึ๊บ โอ้โหแล้วอมตะอีกนะฮะ อย่างน้อยก็ยังติดพิษอะโอเค skill 3ดันออกไปจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค skill 1ครับชาร์จ พันปักษาไป โอเคหลบหลบ เดี๋ยวเรามาจบโอ้ยด้วย skill 4ดีกว่านะครับ ถ้าเราถอยๆอย่างนี้ยิง4นี่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าซาสึเกะนะครับก็ขอบคุณน้องฟีฟ่าด้วยนะครับที่เอามาให้เรารีวิวนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยากให้ทำอะไรเมนไว้นะครับเดี๋ยวเราไปทำให้นี่บายครับผม